ว้าหยุดจากการทำสวนมาผสมพันธุ์หนูแฮมสเตอร์กันดีกว่านะจ๊ะ
ใช่ จุกรู
โอ้ยฉันชอบตรงนี้
นี่เหรอ
ผสมพันธุ์ศาสตร์
อยาก
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เป็น
มากเลย
ที่นอนของหนูแฮมสเตอร์นะไม่ใช่ที่นอนของปลางเอาละทุกคนวิธีการผสมพันธุ์หนูแฮมสเตอร์เนี่ยก็ง่ายมากๆนะมันจะ
ได้ไหมล่ะ
ยังไงครับ
มีตู้ผสมพันธุ์ตรงนี้
ไหนอ่ะ
ที่คือห้องแลบวิจัยของเราเราจะลองเอาของใช้ในบ้านสักหนึ่งอันกับน้องหนูแฮมสเตอร์ใส่ลงไปหนึ่งอัน
ฉันจะเอากล้วยอ่ะได้ไหม
เอา เอาแอปเปิลนะแอปเปิลนะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เฮ้ย
แล้วเราใส่แอปเปิลลงไปเราใส่แอปเปิลลงไป
กล้วยนะ
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้ามันใส่ไม่ได้อะ
เราสามารถใส่ส่วนผสมได้กี่อันน่ะ
กล้วยหล่น
มันน่าจะใส่ได้หลายอย่างนะแต่มันก็จะแบบมีออกมาเป็นตามที่มันเขียนเอาไว้อ่ะ
เอาชีสดีกว่า
โอเคใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
ใส่แล้วกดไป
มันหล่นนะ
เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดปุ่มครับเราใช้เวลา10 วินาทีในการผสมพันธุ์เฮ้ยไปดู
10 วิ
วู้ไหนไหนไหน
อุ้ย เมื่อหนูแฮมสเตอร์ผสมกับแอปเปิล
เฮ้ย
ฉันพูดจริงๆนะ
ตัวที่ได้อะ
โอ้ย
เอ้าเฮ้ย
สีแดง
แดงแปรดเลยเจ๊
หนูแดง หนูแดง
ว้าย
หนูแดงแปรด
น่าเกลียดเลยหนู
เย้ และ
หนูฉันน่ารัก
ชีส
แล้วพวกคุณก็ได้เป็น
อ่ะ
เมื่อไหร่กล้วยฉันจะเข้าไป
เผ่าพันธุ์หนูแฮมสเตอร์แอปเปิล
ยากจัง
ดูของฉันสิ
อุ้ย
jubjang ได้หนูชีสเหรออันนี้ใส่ชีสเข้าไปทั้งก้อนเลยเหรอ
เฮ้ย
ใช
ว้าย
่
น่ารักอ่ะ
ตาฉันตาฉัน
เฮ้ยถุงเท้าได้ไหม
นี่กินหอมชีสชุยเลยครับเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย jubjang แป๊บเดียวมันตายแล้ว
มันไม่ตายมันกิ้งเล่น
ฮะ
งั้นผมลองนี่
ฉันจะใส่ลูกบอลเข้าไปอ่ะ
โอเคลองใส่เข้าไปดู
เฮ้ย
ได้เหรอลูกบอลน่ะ
เข้าเองเลย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ลูกมันเริ่มเลย
เฮ้ยพี่ไม้
ฮะ
นี่เอ้ยลองใส่ถุงเท้าดิถุงเท้ากับหนูแฮมสเตอร์อะ
นี่นี่นี่ใส่ได้จริง
ยัดให้หน่อยได้ไหมฉันยัดแล้วมันร่วง
โอเคฉันใส่ลงไปละ
อู้หู มันเหมือนไมโครเวฟมากกว่า
ใส่ลงไปแล้วก็ทำการปิด ฉันว่ามันเป็นเว็บ
อุ้ย
มันนี่อะไรอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
อุ้ย
กลับมากลับมามันเร็วมาก
พี่ไม้จะใส่โกโกวาเข้าไปเหรอ
มีโกโกวาด้วยนะฉันจำหนูก่อน
ไออาฉันใส่โกโกวาเข้าไปแล้วก็ใส่หนู
เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
จึ๊บ
เฮ้ยปางเป็นหนูซัมเมอร์เห
อ่ะหนู
นี่ฮะต่อไปเราจะผสมพันธุ์ระหว่างโกโอเดี๋ยวนะฉันขอลอง
รอ
มาฉันใส่ให้
ใส่นี่ เราใส่โกโกวากับหนูลงไปในเตาไมโครเวฟ DNA ของเรา
นี่เราต้องเป็นจออย่างงี้
จะได้เป็นไร
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เออง่ายหน่อย
ฉันว่ามันต้องได้ตัวพิเศษแน่นอนเลยเผลอๆเป็น
โอ้
อุ้ย
ย
ว้าย
เอ้ย
หนูสควิดเกม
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 โอ้ กุมบาเลกุมบาเก กุมบาเรกุมบาเก
ฉันจะเอา
นี่ของ
ถ้าเป็น
หนู
ผมได้
พิซซ่าล่ะ
ชีสผสมกับถุงเท้าได้ไหม
อย่าบอกนะว่าพี่กิจใส่ลงไปอ่ะขนมปังอ่ะ
ให้เป็นหนูปังไงหนูปัง
ส่วนหนูเป็นหนูซัมเมอร์
เฮ้ยหนูปัง
ทุกคนดู
หนูซัมเมอร์ใส่ส่วนผสมอะไรหรอ
หนูชีสกับถุงเท้า
ใส่ลูกบอลไป
ไป
เอาไปเลย
เฮ้ยมันหลายตัวนะ
เฮ้ยเรามีหนูชีสถุงเท้าแล้วก็หนูซัมเมอร์เฮ้ยอันนี้มันเป็นผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เลยนะ
เออมันจะเป็นอะไรอ่ะ
เอาเล
นี่มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ยเราโหวตเลยเราโหวตเลย
อุ้ยอ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูขาว
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะ
ก็คืออะไรอ่ะ
หนูขาว
มันคืออะไร เฮ้ยมัน
หนูถุงเท้า
เร็วมากมันเร็วมาก
เร็วเร็วเกิน
จับไว้จับไว้
หนูถุงเท้าเพื่อน
มันคือ
หนูถุงเท้าที่มีไส้ใน
หนูถุงเท้าเปียกโอ้โห
แย่
เปียกเกิน
เป็นแบบว่าเนื้อถุงเท้าเลยนะแดะ
อืม
หนูเบบี้
หนูเบบี้เบบี้
งาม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 ขอนมหน่อยจ้ะแม่จ๋างาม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 งา
ผสม
อู้
ฉันจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตรงเกตตรงเนี้ยมันมีบอกด้วยนะว่าเราเป็นคนแบบไหนในเซิร์ฟตอนนี้เราอยู่ในขั้น
เฮ้ย
bad อะ
อุ้ย
แต่จุ
อ่ะ
อ้าว
พี่ไม้เมื่อกี้คือแบบว่าเข้าขั้นแบบโคตรแบดอะ
ทำไมเหรอ
ทำไมเรา
ไม่รู้พี่ไม้ผสมพันธุ์สัตว์แบบว่าเยอะมากไง
แพ้เพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันรู้แล้วฉันจะทำหนูการช่างปังเอาหนู
แป้ง
โอ้
ตัวนึงดิ
ฉันไม่ได้หนูฉันได้เป็ดเป็นไง
ได้เลย
ฮะ
น้องนี่ไง หันหลังมา
นายเอาเป็ดยางใส่เข้าไปเหรอเป็ด
ใช่ก็ผสมกับหนู
เคยกินหนูเข้าไปดิ
กลายเป็นเป็ดมีขา
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ปังปังปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
เป็ดของแท้นี่
เฮ้ยเอาหนูสองตัวกับการช่างอ้าว
วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยเอาหนูสองตัวเข้าไปด้วยกัน
เอ้ย
อ้าว
ไม่มีอะไรเลย
อย่าบอกนะว่า มันอาจจะได้เป็นหนูสายพันธุ์ใหม่ก็ได้นะ
อาจจะได้เป็นแค่หนูก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนู
อะไรอ่ะ
หนูการ
การช่าง
อุ้ยหนูการช่าง
ช่างหนูการช่าง
เฮ้ยแต่มันช้ามากเลยอะ
เย
เออมันห้นักเหล็กไงมันหนักเหล็ก
ฉันได้เป็นหนูการช่างมีอะไรให้ซ่อมไหมจ้า
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์
วู้
ผมเป็นหนูเบอร์เกอร์เพื่อนหนูเบอร์เกอร์
อ๋อทำแล้วเหรอแฮมเบอร์เกอร์
พี่กิตอยากได้อ่ะเอาเงินดี
โคตรเท่เลย
เออ
กว่าเงินกับหนูจะเกิดอะไรขึ้น
หนูก็เงินเหรอ
หนูเงินหนู
ไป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 ไ
โอเค
เงิน
ป
หนูกล่อง
หนูที่รวยที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วแต่ก่อนอื่นมีหนูส่งพัสดุหนูไปรษณีย์ไทยเอ้
อุ้ย
อุ้ยหนู
ยกล่อง
หนูเหลี่ยม
เหลี่ยมเลย
เฮ้ยเร็วมาก
หนูเหลี่ยม
ไปรษณีย์ไทยมันไม่
<chuckles>
สงครามส่งด่วน
เร็วเท่าแฟลชหรอกเลยโอ้โหมาเป็นกล่องแบบนี้เลยเหรอโคตรเท่อะ
เออโคตรน่ารักเลยอะ
เท่เกิน
กดเจ๊กด
อ่ะ หนูเงิน
โอเคเรียบร้อย
หนูเงินเหรอฉันว่ามันต้องเท่แน่
ไอ้หนูเงินเข้าไป
สล็อตนายดูนี่ดิ
อุ้ย อะไรหรอ
หนูปลา
หนูสัตว์เอ้ยตลกอะ
เฮ้ยเปียกน้ำ
เฮ้ยมีเกล็ดด้วยอะ
เฮ้ย
โคตรน่าเกลียดเลย
โคตรเจ๋งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเงินเงินเงินหนูเงิน
รวยไม่รวยวันนี้เราจะรวยวันไหน
ไอ้
อุ้ย
เพื่อน
หนูที่มีเงินออกมา
นายว่ามันจะมี
แต่เตียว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 ฉันจะแจกเงินทุกคนเลยจ้า
แรทททุยไหมเพื่อน แรทททุยมีไหม
เฮ้ย
เรามีหมวกเชฟ
ฉันว่าหมวกเชฟต้องเป็นแรททูยแน่นอนเลยมะ
เรามีหมวกเชฟ
อันนี้เลยหนูเชฟ
หนูเชฟ
ฉันทำหนูอย่างอื่นมาดีกว่า
เอ๊บ พี่ไม้ปิดเลย
โบ๊ะ
ตอนนี้เป็นการผสมผสานระหว่างหมวกเชฟและหนูอาจเป็นแรททูยก็ได้นะคร
เราจะอาจจะได้หนูกอร์ดอนัแรมซี่
บ
ก่อนเลย
มามารอดูรอดู
เฮ้ยแรท
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยหนูเชฟ
ททุย
หนูเชฟ
ปิ้ง
แรทททุย
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งฟาสอย่าวิ่งฟาส
ตัวน้อย
สุดยอด
เฮ้ยอย่างนี้ปะ
มาเอาหนูใส่ครับ
พวกหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ปะ
พี่ไม้อย่าบอกนะนายจะใส่
ฉันจะเอา
น้ำอัดลมเข้าไปอ่ะโอ้โห
น้ำอัดลมหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอ
เออจะแบบ
จัดดิ
สูตรใหม่น้ำอัดลมหนังสือพิมพ์และหนู
ไม่รู้มันจะได้แบบใด
เพื่อน ฉันจะบอกว่าที่ฉันทำหนูอะฉันทำหนู legendary ได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเกินป่ะ
จริงหรือเปล่า
มันเป็น หนูปลาหนูปลา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อ่า
โอ้
เฮ้ยหนูกระป๋อง
ห นูกระป๋อง
หนูกระป๋อง
โคตรน่าากเลยอ่ะ
โวัสดีฉันเป็นหนูกระป๋อง อ้อยนกกระป๋อง
หนูกระป๋องนะ
อยากทำหนูฟองน้ำอะหนูฟองน้ำอะขอลองทำหนูฟองน้ำหน่อย
เฮ้ย ตอนนี้เราสามารถ
Find out the reason
freeze floor ได้ด้วยจะแม่ดูดิ
เออ นี่ซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแลบวิจัยอีกห้องหนึ่งนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าหนูของเราเนี่ยจะสามารถเป็นตัวไหนได้เราสามารถเอาของมา
อ๋อ
สีแดง
วิจัยได้เห็นไหม เอาของมาทำการสแก
เอามาตรวจสอบเหรอ หนูกระป๋อง
น ตรวจสอบแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันคือสิ่งนี้นะแล้วก็เราก็สามารถเอาไปแบบทดลองกับหนูเราได้พี่กิตครับถ้าคุณเนี่ยจะเอาต้นไม้ใส่ลงไปนี่กำลังจะทดลองหนูแบบ
อ๋อ นี่
Grow a Garden อย่างนั้นเหรอ
คือ มันแฮมสเตอร์
ใช่หนู Grow Garden ไงลองดูดิจะเป็นไง
เอาดิลอง
หนูโกการ์เด้นเจ๋งว่ะ
เพื่อนๆมาดูดิพี่กิตเอาต้นไม้ใส่ลงไปกับหนูอะ
ฉันเคยทำแล้ว
มันเป็นไรอ่ะ
มันกลายเป็นหนูมีหางเป็นดอกไม้ฉัน spoil เลย
เอาแล้วตะหลิวอ่ะ
เฮ้ยขอดูด้วยตา มา
อุ้ย
อุ้ย
แล้ว นี่ไง
น่ารักอะ
หนูต้นไม้เ
หนูมีหางดอกไม้เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮ้ย
ประกาศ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 ตอนนี้
อะไรอ่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้เกิดเหตุไฟไหม้ทุกคนขึ้นไปยืนบนที่สูงขึ้นไปยืนบนที่สูงเกิดอะไร
ตามยังไร
ต้องทำยังไง
ขึ้นอ่ะ ฉันไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกหนูแตกตื่นไปหมดเลยดูดิพวกหนูแตกตื่นมาก
มันมีไฟไหม้เราต้องไปกดปุ่มป่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะดับไปอ่ะอ๋อ
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นแค่เสียงเฉยๆไงมั่งทำให้หนูแตก
โถ่เอ้ย
อ๋อ
ตื่นไงเราจะจับหนูยากขึ้นน่ะ
ตกใจหมดเลย
อยากเห็นหนูเกมเมอร์มีใครทำยังหนูเกมเมอร์
อ๋อ
ทำแล้วมันได้เป็นตัว
ทำแล้วมันไม่
โอ้
ดำๆอะไรสักอย่าง
โอ้โธ
อันนี้น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจ
อะไรอ่ะ
นี่เลย
เฮ้ยบริก
โอ้ว้าว
ก้อนอิฐ
โอ้ยเจ็บ
บริกบริกก้อนเอ้ยไอ้ปัง
โอ้ย
ฉันสามารถ summon ก้อนอิฐใส่เพื่อนๆได้อ่
ไอ้
เอา
ใส่มาใส่มาเดี๋ยวฉันใส่หนูให้
ะนี่แน่
ไม่น่าเอาไว้ใส่หนูนะ
นี่แน่
น่าจะไว้แกล้งเพื่อนมากกว่า
เออ
นี่เราลองใส่ดิ ใส่ได้ jubjangch ใส่ได้ ก้อนอิฐและหนูรวมตัวกันจะกลายเป็น หนูคนงาน เป็นหนูที่สามารถไป
หนูอิด
อ้าว
ก้อนอิฐ
สร้างนู่นนี่นั่นได้หรือเปล่าเอา
เอาอิดหายอ่ะ
อิดหายไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าอิดเป็นของเอาไว้แกล้งเพื่อนเฉยๆหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้
เออจริง โถเอ้ยนึกว่าทำได้อ่ะ เอ๊บมาแล้ว
เอาแล้วนายบอกว่าให้หา
และหนูที่ได้รับการ
โบทำ
ของ
ทดลองคือหนูตัวนี้ไม่นะฉันไม่อยากจะเป็นหนูแบบรองเท้าแตะอะทำไมฉันต้อง
แล้ว มันหัดมาก แง่
เฮ้ยถ้าฉันใส่หนูกับรองเท้าแตะลงไปมันจะเป็นหนูมีขาปะ
ไม่รู้ต้องลองดูดิ
มันใส่รองเท้าแตะด้วยเหรอ
หนูขายาว
ก็ไม่รู้นะ
มาเด้มาเด้
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
หนูยาง
ไอตัวนี้เหรอ
โอ้โหหนูนั่นยาง
หนูดำ
หนูดำปี
แล้วถ้าเป็นกุญแจอะกุญแจบ้านอะเนี่ยดูดิ
นี่แน่
เฮ้ยกุญแจบ้านน่าจะดีนะน่าจะเป็นหนูแม่บ้านปะ
แล้วถ้าเป็นตัว PC คอมอ่ะ
เฮ้ยเอามาเลยเอามาเลยอะไรแปลกๆเอามาเลยครับเอามาเลย
อันนี้ได้ไหม <laughs> อยากยัดอะ
อ่ะงั้นฉันรอ
เดี๋ยวเราจะจัดการเอาใส่เข้าไป
PC นะ
อันนี้ไม่ได้พี่ไหม
ในเครื่องทดลองครับ
ขอหนูหนึ่งตัวจ้ะฉันใส่เป็น PC เข้าไปพี่ไม่อย่าพึ่งฉันขอ PC ก่อน
<laughs> ยัดได้ไหม
ฉันถามจริงว่า PC มันจะได้เหรอมันจะกลายเป็นหนูที่แบบ แฮกรหัสผ่านได้หรือเปล่าหนูที่เก่ง
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉันไม่รู้อ่ะ
คอมที่สุดในโลก
ใส่แล้ว
ได้ไหมล่ะ
ฉันมันตลกอยู่นะ
เอ้ยดูท่าหนูดิฉันรู้ชะตากรรมเลยว่าฉันต้องออกมาประหลาดแน่นอนในพวกนี้นี่มันร้ายกาจมากแต่ว่าทำให้
หนูคอมพิวเตอร์
อุ้ย
ฉันกลายเป็น
นี่ไง
หนู
เฮ้ย
ขาว
แฮกเกอร์หนูแฮกเกอร์
โอ้
ตัวนี้มันคือหนูเทพ
หนูแฮกเกอร์
โอ้หนูเท่
นี
แล้วเนี่ย
่ หนูที่สร้าง map Roblox และเทพที่สุดในโลก
นี่เคยใส่แล้วเป็นหนูปั่นวงล้อ
โอ้สุดยอด
ลองใส่ได้
มันเป็นระดับ
อืม
Legendary เลยนะเพื่อน
กุญแจบ้านจุ๊บแจงดีกว่ากุญแจบ้านเอ้ยเผลอๆนี่อาจจะ
เขาเท่อะ
ฉันจะลงไปหาข้างล่าง
เป็นกุญแจรถก็ได้นะเธอรู้ได้ไงมันอาจจะเป็นกุญแจบ้านไม่ได้นะเนี่ยมันเล็กเกินไปอ่ะกุญแจบ้านน่าเป็น
กุญแจรถหรือเปล่า น่าเป็นกุญแจรถนะ
มาแล้ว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 
พวงๆป่านนี้เขาใช้เป็นระบบคีย์การ์ดกันแล้วมั้ง
ใช่หรอ
อ่าเอา
หมวกเชฟอยู่ไหนฉันอยากหาอยู่ไหน
ได้แล้วครับได้แล้วได้
อยู่ในครัวน่ะ
ในครัว
มาเชฟอยู่บนหลังตู้เย็นเลยครับ
มาใส่มาใส่มา
จุ๊บแจงขอหนูตัวหนึ่ง
ไม่ชัดใส่แล้ว
ลองดูต้นไม้กับบัวเอ้ยอย่าพึ่ง
เอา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 
เฮ้ย
อ่ะ
เอา
โอ้โห
อย่า
บัวหลุด
เซิร์ฟเวอร์กำลัง clean
บัวรดน้ำของฉั
ลาก่อ น
น
ไม่ทันไม่ทัน2 วิ อ้าว
เคลียร์ใหม่
มันคลีน
ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่นะ
ใช้ตะหลิวด้วยเหรอ
ลองดูเผื่อมันได้แบบมากกว่า
เชฟเหรอ
เชฟ
เป็น golden spatula
มันมีขนมปังอ่ะ
โอ้อย่าเพิ่งปิดนะ
โอเคบัวใส่บัวมา
ปิดนะ
พร้อมนะ
โอเคปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิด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 โอเค
เยี่ยม นี่แหละสายพันธุ์ใหม่แน่นอนบัวรดน้ำผสมกับ
มา
ต้นไม้
พี่ลองใส่จอยสองอัน
เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บแจงเฮ้ยหนูดอกไม้บานหนูดอกไม้บานใหญ่
มันจะได้เหรอ
มันบ้านมัน
มากกว่าเดิม
เอ้ย โอ้บานมาก
ตลกอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ยังแค่ดอกน้อยๆอันนี้ดอกบานใหญ่
สร้างสรรค์อ่ะ อืม
เฮ้ยงั้นเราต้องจับคู่ของ
หนูดอกไม้พันใหญ่
อันนี้คืออะไรอ่ะ จะจับคู่ระหว่างหนูเชฟกับไอ้นี่เหรอ
ขนมปัง
เดี๋ยวนะฉันจำได้ว่า ทำยังไงมันถึงจะมีผมนะเจ๊แป้ง
ฉันไม่รู้
สเก็ตบอร์ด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 
สเก็ตบอร์ดครับ
มันเหมือนมีซิกมาหนูอ่ะ เขาใส่เป็นแว่นอ่ะ
ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย มันไม่ใช่เหรอ
ลองทำซิกมา ขอสเก็ตบอร์ดได้ไหม
แล้วถ้าเกิดว่า ขวดนมคู่กับอะไรอ่ะเพื่อนขวดนมอ่ะ
ขวดนม
ปลา
คนของกระปาจะกลายเป็นบ๊อบหรือเปล่า
นายเคยเห็น
เฮ้ย ปลากับฟองน้ำได้ปะ เผื่อจะกลายเป็นสปันบ๊อบ
นายเคยเห็นขนมปังแผ่นๆไหมแผ่นๆสี่เหลี่ยม
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เห็นน่ะฉันเคยเห็นแต่ขนมปังแบบกลม
เอาหล่นหล่นหล่น
ยักษ์จ่า
หลอนหลอนหลอน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปเอาหนูให้นี่เจอแล้วเจอแล้วอึ๊บ
เราจะผสมของสองสิ่งครับเป็นปลาแล้วก็ฟองน้ำนะ เขาบอกว่าสัตว์มีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยจะมีพวกปลาใช่ป่ะแล้วก็ฟองน้ำก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะทุกคน ได้อะไรได้อะไร โหได้เป็นปลาอีกแล้วว่าแสดงว่าสองอย่างนี้ผสมรวมกันไม่ได้ลองดูซิว่าหนูแฮมสเตอร์มันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง
โอ้เป็นปลา
sun
พระอาทิตย์เลยนะ
หนูที่ติด curse จะมี
รวมไฟไหม
electric แล้วก็มี front face มี sun มี mining bomb mining bomb ไง
ระเบิดเหรอ
เราเอาระเบิดแล้วเราเอาอะไรที่มันเป็นคนเหมืองอีกอันหนึ่งนะ
ไฟฉาย
ไฟฉาย
ไฟ
เอ้ยเอาไฟแช็กไฟแช็กปะ หรือว่าไฟฉาย
ไฟฉายนะไฟฉาย
เราลองใช้ไฟฉายกับระเบิดครับรวมกันแล้วก็ใส่หนูลงไปฉันคิดว่ามันน่าจะเป็น mining bomb ได้อะ
เอา พี่ไปใช้เครื่องไปเครื่องอื่นนายไปเอาระเบิดมาหน่อยดิอยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้ยเครื่องเต็มหมดเลย
ข้างล่างชั้นใต้ดินเหรอ
ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
ใช่ใช่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใต้ดินใต้ดิน
เอา
ไปเลย
ไฟฉายแล้วก็ ระเบิดไปเลย โบ๊ะ โอ้ยมันหลุดออกมา
เอาระเบิดหลุดออกมา
เอ้า
โธ่
มีไฟฉายอีกไหมอะ
เราวิ่งไปหาก่อน
มี
เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย มันติดอยู่ jubjang มันติดอยู่
ฮะ
นี่เหรอ
นี่มันกลายเป็นระเบิดแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่จับคู่นี้ เห็นเขาว่าน้ำกระป๋องมันมีอยู่ทั้งหมด2ชนิดนะเพื่อนๆมัน
มี
ใช่มี
มี Bloxy Cola กับเป็นน้ำแดงกระป๋องอ่ะเราเอาน้ำแดงกระป๋อง2ยี่ห้อมาใส่รวมกันปะ
แล้วก็มีเหมือนกับถั่วป่ะ ลองไหมล่ะ
Energy Drink เหรอ
มาลอง
ลองได้หนา
Energy Drink
ฉันพยายามเอาไขควงมาไขหน้าบ้านอยู่เดี๋ยวเผื่อประตูมันจะเปิด
ได้เหรอ
มีไหม ถ้าดูอย่างจากใน list spawn เนี่ยมันมี Energy Drink สีแดงอีกอันนึงฉันว่าน่าจะได้อะถ้าเรารวมกัน
อ่า หา Energy Drink อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วกระป๋องแดงป่ะ
ใช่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 เฮ้ยหนูมันจะหนีหนูมันจะแหกคุก
เออใช่
มาแล้วไหนครับ
เนี่ยพี่กิตมา ถ้าน้ำสองกระป๋องนี้รวมกันจะได้อะไร อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เป็น หนูกระป๋อง
มันอาจจะเป็นความสู้ซ่าแล้วก็ความมีพละกำลังอาจจะได้หนูกล้ามก็ได้นะ
เฮ้ย แค่อันเดียวหนูป๋อง
เอ้
หนูป๋อง
ยหนูป๋องโถ่เอ้ย
อะไรอะเสียงอะไรอะ
หนูป้องใครเปิดเครื่องอะไรอะ
ฉันเปิดเครื่องซักผ้า
อ๋อ
หรือว่าเราทำอะไรสามารถให้เป็นเครื่องซักผ้าได้นะ
ฉันทำหนูเปียกอ่ะ
เนี่ยเพื่อนฉันอยากทำตัวเนี้ยแต่มันหาสูตรไม่ได้
ไหนไหนไหนตัวไหนอะ
หนูกอร์ดอน มันมีอะไร
เฮ้ยหนูกอร์ดอนแรมซี่เหรอ
ระดับ mythic เพื่อนผมก็เลยทำหนูเชฟก่อนแต่อีกอันนึงอ่ะมันต้องผสมอะไรไม่รู้
ตะหลิว
ก็
กระทะเปล่าเห็นมีกระทะด้วยนะ
เออมีกระทะมีกระทะป่ะ
ถ้าบวกกับกระทะได้ไหมล่ะ
เออเนี่ยหนูหมวกนี่หนูหมวกนี่
กระทะ มันต้องสปอนไอ้ของมาเปล่าเมื่อกี้เห็นอยู่ในที่สปอนของ
นี่ผมมีหนูหมวก
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลองดูพี่ไม้บอกว่าอยากจะทำเป็นกอดอนกอดอน
หนู กอดอน เออมันต้องผสมอะไร
ขอดูก่อนนะ
หนูเป๋
เขียงหรือเปล่าเขียงกับหมวกอะ
เขียงอยู่ใส
อ่ะเจอแล้วไงต่อ
แล้วก็เอาหนู
ใส่เข้าไปเลยนะ
ใส่เลยใส่เลย
สามอย่างพร้อมกันเลยอ่ะทีเดียว
สองอ่ะ
ใช่ ลองใช้เขียงใช้หมวกเชฟแล้วก็ใช้หนูถ้าเกิดว่าได้เป็นเชฟกอร์ดอนขึ้นมาแล้วก็อันนี้จะเป็นเชฟแบบ
อืม
original นะครับเชฟหนูเปียกแบบนี้
อุ้ย
ได้คุกแฮม
ได้เป็น เชฟทั่วไป
โอ้ได้เหมือนเดิมอ่ะแสดงว่าหมวกเชฟกับเขียงไม่ถูกต้องครับ
อื
spawn item เนี่ยก็จะมีเป็นเอ้ย
ม
ที่ล้างจานหรือเปล่าที่ล้างจานอ่ะ
ที่ตะหลิว
sponge อ่ะ เอาที่ล้างจานมาใส่
เฮ้ยเจ๊แม่ง
นี่จะเอาโต๊ะ
จะได้หนูจะได้หนูที่แกคาดไม่ถึงแน่นอน
หนูไรน่ะ
หนูอะไรอ่ะ
หนูเกมเมอร์น้ำลายยืด
เฮ้ย
อัลตร้าเหรอ
ฮะ
เจะดูดิ
ทำไงอ่ะ
ไหนอ่ะปังอยู่ไหนอ่ะ
นี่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 อยู่ตรงกรงหนูนี่อันนี้อ่ะฉันยกให้เลยหนูเกมเมอร์น้ำลายยืด
น้ำลายยืดจริง
เฮ้ยแกใส่ระหว่างแว่นกับจอยสติ๊กเหรอ
ไม่ใช่ ฉันใส่เป็นตัวของจอยสติ๊กแล้วก็ตัวของ PC ยังไงล่ะ แล้วก็เพิ่มความ
อ๋อ สองอย่างก็เลยกลายเป็นเกมเมอร์น้ำลายยืดหนูจี๊ด
ร่วมเล่นเกมให้เขา ใช่
น้ำลายยืด
สุดยอดตอนนี้เราต้องหาสูตรทำเชฟกอร์ดอนอยู่นะปัง
ขอฉันคิดก่อนนะ เชฟกอร์ดอนเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
ให้หนูฟองน้ำมาทั่วไป
ฉันลองเอาขนมปังสองอันใส่ลงไปอ่ะประกบกันเป็นแบบแซนด์วิชเผื่อจะได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าแซนด์วิชหนูอ่ะ คิดว่าไง
อ่าฮะอ่า
สูตรนี้น่าจะได้ผลนะ
เออ
หนูใหญ่อุ้ยอ๋ออันใหญ่อ่ะ
โอ้โห
ขนมปังทั่วไป
ได้ขนมปังยักษ์ขนมปังฝรั่งเศส
อู้ เอาแล้วทิชชู่หายไปไหนอันหนึ่ง
นี่นี่นี่มีทิชชู่อันหนึ่งพี่กิตบอกว่าจะลองใส่เป็นทิชชู่สองอันลงไปในตู้แฮมสเตอร์นะคะ
โอเค
มา
ฉันคิดแบบง่ายๆนี่
โชะ
ไปไหนมา
เฮ้ย
อะไร jubjangch
เพื่อน
อะไรเลย
ฉันได้หนูตอนแรกอะมันเป็นหนูแบบที่มันมีสีใช่ไหมอันนี้หนูจานสี
โอ้ ทำยังไงอะ
อันนี้ฉันใช้เป็นแปรงทาสีแล้วก็ถังสีแล้วก็ใส่หนูเข้าไปอ่ะ
อ๋อมันก็เลยได้เป็นหนูจิตรกร
ใช
เฮ
เฮ้ย่ดี
้ย
แล้วก็
อะเกมนี้
อ่ะ
legendary ด้วย
คือแบบว่าเราสามารถทำได้หลายอย่างมากเลยนะ คือเหนือจินตนาการมาก
จริง
อย่างสุด
อันนี้พี่กิตบอกว่าใส่ทิชชู่ลงไป2อันครับจะเกิดเป็นหนูอะไร
หนูขี้
เฮ้ยหนูขี้
ฮะฮะอี
โอ้ no
โอ้ my god เป็นก้อนเลยเป็นก้อน
แม่
หนูอื้อเหรอ
โอ้โห กลิ่นมันอบอวลแล้วเมื่อกี้ฉันจับไปเต็มๆอ่ะโอ้
สุดยอดสุดยอดกินอบรวน
แสงสว่าง
ไอ้ยหนูสายฟ้า
ฮะ
สายฟ้าแบบใดโอ้ยช็อตโอ้ย
หนูสายฟ้า
ไหนคือหนูสายฟ้า
มันช็อตด้วยอ้า
นี่ไง
โอ
โอ๊ย
้
ขอดูหน่อย
มันเป็นสายฟ้ายังไงก่อนนี่เป็นสีน้ำเงินมากเลยอ่ะเข้า
อ้า
อ่ะลองโดนดูดิ
ใกล้แล้วเราจะโดนช็อตเหรอไม่เห็นจะโดนเลย
โอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ย
อ้า
มันช็อตเฉพาะคนที่คนที่
คนที่นั่นแหละ
ชั่วเท่านั้น
แกก็โดนเหมือนกันนี่
ฉันเองอ่ะ โอ้ยฉันโดนช็อต
ฉันสามารถยืนบนหนูสายฟ้าแอะ
ผมเอาไอ้ ผมเอาไอ้ก้อนเขียวผสมกับน้ำแข็งอ่ะ
โอ้
โอ้
กลายเป็นปฏิกิริยาทำให้มันกลายเป็นสายฟ้าฟาดอะดิ
เฮ้ย
ฉันว่าห้องเด็กเนี่ยต้องมีอะไรที่พวกเรายังไม่ได้เอามาใช้แน่นอนเลย
ต้องไปดูที่ห้องเด็ก
ถุงเท้ารองเท้าแตะถังสี เงินกล่อง
โอ๊ย
โดนหนูไฟฟ้า
โอ้สเก็ตบอร์ดกับถุงเท้าฉันว่าสเก็ตบอร์ดกับถุงเท้าอะใช้ได้แน่นอน
ทำยังไงให้มันเป็นขี้อ่ะ
เป็น ทิชชู่สองอันไง
โอ้มันก็จะเป็นขี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่
หนูไปเจออันนึงมาเขาบอกว่ามันคือ party pooper แสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีทิชชู่สองอันแล้วก็มีหมวกปาร์ตี้แล้วเอาหนูใส่อาจจะได้ตัว legendary อันนั้นก็ได้
โอเค
โอ้โห
ตอนนี้ฉันกำลังจะใส่นี่เลยนะจ๊ะ เป็นหนูสเก็ตบอร์ดและถุงเท้าสำหรับเด็กฮิปฮอปเท่านั้น ก็จะได้สูตรนี้ขึ้นมา
โอ้โห <laughs>
มา ลองดูว่าจะเป็นอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า เฮ้ย เป็นแค่เด็กสเก็ตเฉยๆหัวฟู
ได้แล้ว
ไอ้ปานเราใช้นี้ดูนี่ใส่ขี้ลงไปเลยนะ
เอามีขี้เหรอโอเคโอเครอดูรอดู
นี่ ว้าว
ว้าว
ไหนอะใส่ลงไปที่ไหนกันหรออยู่ตรงไหนกันอะ
ฉันอยู่ตรง
ฉันอยู่
หน้าห้องหน้าห้อง
ข้างห้องแลบ
ตรงทางห้องขยะ
ข้างห้องขยะตรงไหนอะ
นี่ในทางนี้
แลบ เฮ้ยได้แล้ว
นั่นไงจริงด้วย
ฉันจับมาให้นายดูนี่สล็อตดู
นี่พวกเธอกำลังทำหนูขี้อีกแล้วเหรอฉันบอกแล้วว่าอย่าทำหนูอะไรแบบนี้
หนูคลี่กระจายเหรอ
ไม่ใช่แต่มันเป็นหนูขี้ใหม
เออ่
ปาร์ตี้ขี้
โอ้ย
หนูขี้ใหม่โอ้โห น่าเกลียดอะ
โอ้โห ปาร์ตี้หึงเหรอ
ไปเลย
เอามันไปทิ้งเลยนะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
ฮะ
พี่แป้งพี่แป้งช่วยหนูหน่อยนะ เอาถังสีใช่ไหมแล้วก็เอาแปรงทาสีมารวมกันดีกว่า
อ๋อฉันทำไปแล้วอ่ะ
jubjangch ทำแล้ว
ได้ artist ไหม
ได้
ได้
แล้วแคมป์ไฟอ่ะ ทำไงอ่ะ
ไฟแช็กกับไม้ไฟแช็กกับไม้หรือเปล่า
เออไม้อยู่ข้างล่าง
เราลองใช้ไฟแช็กกับไม้ล่ะจะได้หนูแคมไฟ
นี่อยากได้หนูพระอาทิตย์เปล่านี่
ไหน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 
ไอเห็นไอ้หนูเขียวอยู่ไหนหนูเขียวไปไหนอะ
นี่อยู่นี่อ่ะหนูเขียว
ไปแล้ว
jubjangch หนูเขียวมาใส่ตรงไมโครเวฟที่อยู่ตรงหลายๆอันหน่อยเดี๋ยว
โอเคมาแล้ว
นี่มาใส่หลอดไฟเนี่ย
หนึ่งนะ
โอ้ยนี่เป็นสูตรเหรอ
สูตร
สูตรยังไง
หนูสีเขียวผสมกับหลอดไฟ
อืม
ผลที่ได้ก็คือ
หนูพระอาทิตย์
เฮ้ย
ว้ายพระอาทิตย์
หนูพระอาทิตย์สว่างจ้า
จริงป่ะ โอ้
โอ
ดูดิหนูพระอาทิตย์
้
มันทำไงมันไหม้ไหมอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
ไม่เหมือนหนูไฟฟ้าเลย
โอ้ดีนะเนี่ยมันไม่ช็อตเราเหมือนไอ้หนูไฟฟ้าฟาดนั่นน่ะ
เออแต่มันไม่ช็อตนะ
สวยอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเลย
แต่สว่างอยู่อ้า
ติดระดับโค้ดเลยนะน่ะ
เฮ้ยได้หรือยังอะไฟแช็กกับไฟอะได้ยังได้
อ้า
ได้แล้วได้แล้วกำลังลองกำลังลอง
ยัง
ขอเช็คก่อนนี่ใช่ไฟแช็กเปล่า
มาฮะตอนนี้เรากำลังจะทำการทำหนูแคมป์ไฟกันนะทุกคน
สว่างเกิน
อืม
ไม่แน่นะเราอาจจะต้องใช้หนูแสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์ด้วยหรือเปล่า เราต้องการหนูไหมนี่หนู
ฮึบ นี่เธอรอจับเลย ดูมันใช่เปล่า
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่ไม้กับไฟแช็กก็น่าจะเป็นแคมป์ไฟได้อยู่นะ
ฮะ
เฮ้ย หนูอะไรอะแดงแป๊ดเลย
ไฟแฮมสเตอร์ เขาบอกมันคือไฟแฮมสเตอร์อะ
ไฟแฮมสเตอร์เหรอโอ้โห
แค่ไฟอะ
แล้วทำยังไงถึงจะเป็นแคมป์ไฟได้นะ
นั่นน่ะดิ
หรือว่าไม้ต้องเยอะกว่านี้อะปาง
แกลองเอาเบอร์เกอร์ใส่ลงไปมากกว่า2 อันแล้วเอาหนูใส่ลงไปดิมันจะได้เป็นหนูที่อ้วนขึ้น
หนูอ้วน
ฉันลองละ โอเคก็ถือว่าเป็นการผสมพันธุ์หนูที่บอกเลยว่าแปลกสุดๆเลยนะโหยแค่เอาทิชชู่ของ
ใช่
มันเกิน
อันไปผสมก็กลายเป็นหนูอุนจิแล้วอะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยผสมอันนี้ด้วยสูตรอะไรนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบา
บาย
บาย
ย
บาย
บ๊ายบาย